มาดูอีกเหตุการณ์คุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์เย้ยกฎหมายที่มันค่อนข้างจะเกิดขึ้นถี่นะคะกับเหตุการณ์ที่คู่อริบาดหมางกันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จัดการกันเองกลายเป็นมีผู้เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์ล่าสุดคุณผู้ชมคะแก๊งนะคะเป็นขับรถกระบะประกบยิงวัยรุ่นงานนี้เสียชีวิตต้อง2คนนะคุณผู้ชมและมีบาดเจ็บด้วย1คนนะคะตำรวจก็คาดว่าปมเหตุก็ไม่น่าจะใช่อะไรก็คือน่าจะเป็นคู่อริกันมาก่อนนะคะมีนาทีชีวิตด้วยไปดูกันค่ะ
โอ๊ย
เห็นไหมคุณยังตกใจกับเสียงปืนเลย
เสียงปืน โอ้แล้วแบบถึงซุดถึงร่วงกองเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
โอ้
เพราะว่า
โอ้ฟุบแล้ว
ค่ะ
ปังปังปังนั่นคือเสียงปืนไงไม่ฟุบยังไงไหวนะคุณผู้ชมนะนาทีเกิดเหตุเลยนะคะคุณผู้ชม กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าปากซอยเรวดีเนาะในตัวเมืองนนทบุรีนะคะก็คล้ายๆกับว่าเอ๊ะมารอเพื่อนหรือเปล่านะคะทีนี้ผ่านไปประมาณ20นาทีจังหวะที่เพื่อนแก๊งเดียวกันน่ะขี่รถจักรยานยนต์นับ10คันผ่านไปจู่ๆอย่างที่เราเห็นในคลิปเลยคุณผู้ชมคะรถกระบะวิ่งตามมาแล้วคนในรถก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้าใส่วัยรุ่น3คนจากนั้นน่ะคุณผู้ชมมันเห็นชัดๆเลยเมื่อสักครู่นี้ว่ารถจักรยานยนต์น่ะก็ค่อยๆล้มลงอย่างเงี้ยคือก็คงโดนแหละนะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปเหตุการณ์อุกอาจเลยนะคะคุณผู้ชมทำให้เยาวชนชายอายุ16ปี2คนถูกยิงเสียชีวิตค่ะส่วนคนที่อายุ17ปีเนี่ยถูกยิงเข้าที่ขาขวานะคะทีนี้เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองนนทบุรีก็ไปเรียกพยานแวดล้อมแล้วก็เพื่อนของกลุ่มผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำมันเกิดอะไรยังไงเขาก็ยืนยันว่า รถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยมันเป็นรถกระบะสีบรอนซ์ค่ะก็ที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดนะคะเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากสาเหตุก็คือมีเรื่องบาดหมางเป็นอริกันมาก่อนเบื้องต้นตำรวจเร่งเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุทั้งกระสุนปืนนะคะขนาด 9 มม.ที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยรวมถึงรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลายจุดเลยค่ะที่สามารถบันทึกภาพรถกระบะคันนี้ได้นะคะคุณผู้ชมคาดว่าจะสามารถขอศาลอนุมัติหมายจับและติดตามจับกุมได้เร็วๆนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เนาะรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีท่านก็ยืนยันนะคะว่าคดีนี้เนี่ยมีหลักฐานมากพอที่จะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้อย่างแน่นอนก็ขอเวลาให้ทีมตำรวจได้ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบก่อนนะคะเชื่อว่าจะติดตามจับกุมคนร้ายได้ในไม่ช้าค่ะ
คดีนี้ก็ ขอเวลานะครับตำรวจทำงานสักนิดนึงนะครับเรามั่นใจนะครับว่า คงจะติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ นะครับคดีนี้ก็ ผู้บังคับบัญชานะครับ ในระดับตล.นะครับก็ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะ ท่านรองสุรเชษฐ์นะครับท่าน กำชับมา เป็นพิเศษนะครับท่านผู้บัญชาการท่านผู้บังคับการนะครับก็ลงมาจี้ด้วยตัวเองครับก็ขอเวลาให้ตำรวจทำงานสักนิดครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะอีกไม่นานแหละนะคะเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็พอที่จะทราบแล้วด้วยนะคะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะยิ่งเปิดภาพซ้ำมาอย่างนี้ก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนว่า
อืม
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยแล้วเย้ยกฎหมายและทำตัวเองเนี่ยเป็นศาลเตี้ยในการตัดสินหลายๆคดีเป็นแบบนี้นะคะและเป็นคดีที่เกี่ยวกับอาวุธปืนมาก่อเหตุกันได้ง่ายๆมาถึงปุ๊บมายิงกันโป้งป้างโป้งป้างเสร็จปั๊บกลายเป็นว่ามีคนเสียชีวิต
อืม อืม
ถูกจับได้ขึ้นมาก็พาไปขอขมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วนะคะคนเสียชีวิตไปแล้วแล้วมันก็เกิดการสูญเสียกันไปแล้วนะ
ค่ะ ใช่ๆแล้วก็หลายๆ ครั้งหลายๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยิงผิดตัวก็มีหลายคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรผู้บริสุทธิ์โดนลูกหลงไปด้วยก็เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
กับเหตุการณ์ความรุนแรงแบบเนี้ย
ประเด็นที่สำคัญก็คือท่านไปหาอาวุธปืนกันมาจากไหนคะทำไมพกพากันได้ง่ายเหลือเกินนะคะอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วมันสร้างความเสียหายแบบนี้ก็เกิดขึ้นถี่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ